PRACHANIMITPITTAYANUKUL แหล่งเพิ่มพูนล้ำค่าวิชาการ เกียรติกำจายเรื่องลือมานาน สถาบันชาญเชี่ยวเขียวชมพู
โรงเรียนประชานิมิตพิทยานุกูล โรงเรียนคุณภาพคู่ชุมชน แหล่งฝึกฝนให้ลูกๆเป็นผู้มีมาตรต้องตา วาจาต้องใจ ภายในยอดเยี่ยม เปลี่ยมผูกพัน อยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพา มีความเข้มแข็ง และก้าวหน้าทางวิชาการตลอดสามทศวรรษที่ผ่านมา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน มีความยินดีขอเชิญร่วมงาน สามสิบ ปี โรงเรียนประชานิมิตพิทยานุกูล เพื่อหลอมรวมความรัก ไมตรี สามัคคี ผูกพัน พึ่งพา ร่วมสร้างคุณค่าสถานศึกษาของเรา ให้ดำรงอยู่ในชุมชนสังคมอย่างสง่าสืบไป ในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันเฉลิมฉลอง วันสถาปนาครบรอบ สามสิบ ปี ที่เราชาวประชานิมิตลูกเขียวชมพูจะได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน โดยการเชิดชูเกียรติยศของโรงเรียน ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน มาร่วมกันสรรสร้างห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องเรียนไฮบริดที่ทันสมัยครบครันด้วยเทคโนโลยีที่มีความพร้อม ต่อการจัดการเรียนรู้ของลูกๆประชานิมิตจากรุ่นสู่รุ่น จากปัจจุบันสู่อนาคต วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ และให้การบริการแก่ชุมชน จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ภาคเช้า ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป ภาคกลางวัน ชมการฟ้อนสดุดีเชิดชูเกียรติโรงเรียนของกลุ่มสตรี กลุ่มแม่บ้าน ศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบันจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ที่สนามกีฬาโรงเรียนประชานิมิตพิทยานุกูล และชมการแข่งขันกีฬาคู่พิเศษ พร้อมกับร่วมรับประทานอาหารกลางวัน จากซุ้มอาหารของศิษย์เก่าทุกรุ่น กรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมเป็นเจ้าภาพต่อยอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อพัฒนาห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องเรียนไฮบริด มอบเป็นสมบัติของโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ในยุคดิจิตอลต่อไป และในค่ำคืนวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญร่วมสังสรรค์ในงานเลี้ยง ราตรีวันวานยังหวานอยู่ สามสิบ ปี ประชานิมิต ลูกศิษย์หลอมรวมใจในความรัก ไมตรี สามัคคี ผูกพัน พึ่งพา การแสดงด้านหน้าเวที พบกับศิลปินรับเชิญมากมาย อาทิเช่น เต้ย อธิบดินทร์ เจ้าของผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมมากมาย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ศิลปินรับเชิญจากทีมงานเสิร์ชกอแสง
ส่งจอมอมา บอกบุญผาป่ามือแหมก้าวคำอโหสิกรรมเคยเหตุให้ช้ำบาปกรรมอาภัย เชิญมาร่วมบุญ จากผู้มีน้ำใจ หนุ่มสาวโรงงานแดนไกลนำทอดถวายจากกทม
ศิลปินจากค่ายเพลงก้องเวหาเรคคอร์ด
สวยและเชฟฟังตามสไตล์พร้อมให้เธอใจละลาย Catch me hot like a fire เหมือนกับแดดประเทศไทยเธอไม่ทันระวังฉัน bye bye ทำมัวจะทำเป็นเขินอายอายระวังจะเสียดาย Better going to fly.
อย่าลืมวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรามีนัดร่วมงาน สามสิบ ปี ประชานิมิตพิทยานุกูล สำรองโต๊ะอาหารภาคเย็น จองเสื้อสถาปนา สามสิบ ปี ประชานิมิตพิทยานุกูล และสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ห้า และร่วมทำบุญพระป่าการศึกษาบัญชี ประชาร่วมใจพัฒนาประชานิมิตบัญชี ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี เก้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ แปด โรงเรียนคุณภาพคู่ชุมชน สามสิบ ปี โรงเรียนประชานิมิตพิทยานุกูล
And nobody like me.